สวัสดีครับก็อยู่กับผม zio GAMER DRAGON ที่นี้ผมก็อยู่ในเกม Senki XD ก็จะเป็นภาคที่ 38 นะผมถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะรีบ มาเราดูจะเกิดอะไรขึ้นมา เอาเฮ้ยอย่าโดนสิมาปิดท่าไม่ตายก่อนเอาเดี๋ยวตัดปีกทีเอาตัด มาทีเดียวท่าไม่ตายเลย ไม่โอ้โหตุ้มระเบิดเลย กลายเป็นเล็กตุ๊กเป๊ะทีเดียวนะผม โอ้โหพาพักพวกมาด้วยเหรอมาดิ มาดิ มาดิมาดิก็ต้มโดนท่าไม้ตายสกอนมาขอหายตัวก่อน นี่ไม่ใช่ล่องหนนะมันจะหายตัวเองว่ะ โคตรโหดเหลือเกิน อ่ะมาดิ มาดิสู้เพื่อนสู้เลย อ้าว สู้ มันจะสู้กับมันเหรอมาทำไมเฮ้ยมาสู้กับตัวเราหน่อยสิ มาเดี๋ยวตัดปีกทีนะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้นี่เอาแต่เหนื่อยชัดๆเลย มีอะไรแปลกๆเดี๋ยวนี้ เอาหายไปไหนแล้ว ฮะชิตายแล้ว เชื่ออะไรเหรอเอามาถามแล้ว ชื่ออะไรบอกมาก่อนสิฉันชื่อมิกุนะ เธอเนี่ยนะ ฉันมีอะไรเหรอ อ้าวมาหาคนนู้นคนสาวๆอยู่โอ้ยตายแล้ว เหลือสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมฝากอีกทีนะผม